ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ที่ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่ ก็มีลูกหลานญาติโยมนะครับนำ ลูกน้อยนะครับเนาะมาให้หลวงปู่ตัดผมไฟนะครับ ตัดผมไฟ ครับ หลวงปู่ก็ จัดแจงทำให้เนาะครับ ลูกหลานจะได้ อยู่ดีนะครับเนาะบ่เขียวบ่ห้องเอา เป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานครับ
อากาศยิ่งสายยิ่งเย็นเนาะนึกว่าแต่จะอุ่น
มายังไงแล้ว ยานมาเลย
จะรับนี่
อยู่นี่ใครยี่
ตัดผมไฟ
ทำไมเนาะมันหนาวทำไมต้องถอดนี่หรอ
ไปนอน ยับยับ
ลำบาก
เดือนไหน 4 เดือนเลย
เป็นมา4 เดือนเนี่ย
มันลงจะต่อ
เป็นไอ้นี่แหละ ไม่ต้องแกะ
อากาศเย็นอากาศเย็น17องศาครับ17องศาแบบช่วง
นอนกันไหม
หลวงปู่ ตัดผมไฟนะครับให้กับ เหลน โหลนหน่อย <laughs>
ไม่ต่อ
ตัวหมาไปไหนมาหอนเฮ่เฮ่อยู่สักหน่อยเหรอ หมาไปไหนหมาอย่าเหม็นมาหอนเฮ่เฮ่
วันนี้ทีมงานนะครับก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปแสดงที่อุบลนะครับเนาะ แต่ในช่วงเช้านะครับย่าสุภาพนะครับบอสโจนะครับแล้วก็ ทีมงานนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอีก หลายคนด้วยกันนะครับที่ไป นะครับเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับขึ้นเครื่องเข้ากรุงเทพ
เฮ้ย
ถ่ายทำคลายอ้อคลายอ้อคลายอ้อ
ก็เมื่อกี้ มีเลยอ่ะ หอมไหมล่ะ
ช่วงนี้คลายอ้อนะครับก็
หอมไหม
ดำเนินการถ่ายทำมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ตัดยังนะ
ครับสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับบัตร นะครับ120 บาทนะครับ31 ธันวาคม 2567 นะครับเนาะติดต่อไปทาง เพจพ่อเอก นะครับเอกน้องครูนะครับเพจไม่หน่อยนะครับเนาะ หนุนบัตรนะครับ มีลายเซ็นนะครับลาอุ๋งอิงนะครับคำอวยพรปีใหม่นะครับเนาะ สวยงาม แล้วก็ร่วมฉลองขึ้นบ้านใหม่นะครับลาอุ๋งอิงนะครับในวันที่1นะครับมกราคม68นะครับเนาะ ฉลองปีใหม่ฉลองขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะโอ้ เฮงเฮงปังปังรวยรวย นะครับ ฝากพ่อพ่อแม่ FC นะครับติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับเนาะ ใครที่ไปร่วมได้ก็เรียนเชิญนะครับเนาะ สำหรับใครที่ไปร่วมไม่ได้นะครับก็ เข้ากลุ่มปิดนะครับ4วันเหมาเหมา399 บาทนะครับ4วันเหมาเหมา399 บาทนะครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ
ไม่ได้บอกอะไร ไม่ได้บอกอะไร
กลุ่มปิดกลุ่มปิดกลุ่มปิดนะครับเนาะ
ไม่รู้จะบอกอะไร
เออมันแดงหลวงปู่แดง ยิ่งไม่ดัง
สำหรับช่วงนี้นะครับก็น่าจะ เริ่มเดินทางนะครับจาก ช่วง สิ้นสุดอาทิตย์นี้นะครับเนาะเริ่มทยอยนะครับเนาะ แล้วก็ช่วง สิ้นเดือนนะครับวันหยุดก็หยุดยาวนะครับ27ถึง5นะครับ27ธันวาคมถึง5มกราคมนะครับเนาะ10วัน นะครับก็ให้ทุกท่านเดินทางนะครับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านนะครับเนาะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ให้ทุกครอบครัวปลอดภัยการเดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ครับเดี๋ยวในช่วง9 โมงนะครับก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่สุขนะครับเนาะเป็นประจำนะครับก็
ไป
ได้ถวายภัตตาหารร่วมกันรับพรนะครับร่วมกันนะครับเนาะ
ได้
นี่แหละส่งไป
โอ้ โอ้
ไหนลองนอนดิ
นั่นคือว่า
นี่ลองนอนลงไปนอนลงไป
โอ้อันนี้
ส่งแบบคนส่งช้ากันเห็นไหม
มันไปจับได้ ก็คุณแม่หนุ่ม
ส่งไปถึงแบบเอ้าว่าสั่น ฝากเลี้ยงหน่อยนะคะ
จะได้เนื้อ
ฝากเลี้ยงหน่อยนะคะ
โอ้
กว่าล้านเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณ ทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ